คุณต้องเลือกผู้ชายที่มีความทะเยอทะยาน ambition มีความอยากที่จะทำให้ชีวิตตัวเองดีขึ้น มีพยายามมีความตั้งใจที่จะสร้างตัวเองให้ดีขึ้น ไม่หยุดที่จะฝัน ไม่หยุดที่จะพัฒนา ไม่หยุดที่จะไปต่อ เป็นฝรั่งเนี่ย เวลาที่เขาจะดูลูกเขยอ่ะ เขาไม่ได้ดูที่ฐานะ เขาดูที่ว่าผู้ชายคนนี้มีความมุ่งมั่น มีการวางแผน มีการที่แบบอยากจะสร้างตัว อยากที่จะพัฒนาตัวเองหรือเปล่า มันทำให้เขารู้สึกว่าเออเนี่ย ลูกสาวประโยคคนนี้เนี่ย มันก็น่าจะโอเคนะ เขาก็ดูแลลูกสาวเราได้ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราเลือกคนรวยมา แล้วก็รวยจากที่พ่อแม่มีอยู่แล้ว ไม่ใช่รวยจากตัวเขาอะไม่ใช่ไม่ใช่รวยจาก self-made อะไม่นานมรดกมันก็ใช้หมด แต่ถ้าเลือกคนที่รวยจากการที่เขาดูแลตัวเองพัฒนาตัวเอง